สเปคสเปซ อยู่ที่ใช่ไปที่ชอบวันนี้ เป็นที่ใช่ของนิวจิ๋วเลย จิ๋วคือจิ๋วในท้องเขา ตอนนี้คุณแม่ท้องทำคุณพ่อเนี่ยเครียดเลย เครียดจนหัวขาวซีดขนาดเนี้ยเราจะต้องทำตัวเป็นพ่อบ้านที่ดีช้อปปิ้งของเข้าบ้านหน่อย งานถนัดเลย วันนี้ถ้าอยากจะหาของครบๆ ก็เลยต้องมาที่นี่ครับ ห้างเซ็นทรัลแผนกบ้านและเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งบอกเลยว่าเป็น destination ครบทุกความต้องการของบ้านในฝันเลย เขามีแคมเปญอยู่ CentralAllTheDreams ถ้าใครมีบ้านในฝันรับรองว่าสานฝันได้เต็มที่แน่นอน เพราะว่ามีแบรนด์ชั้นนำมากมายเลยครับ และใครคิดว่ามาเข้าห้างใช่ไหมห้างเซ็นทรัลของมันต้องแพงแน่นอนเลย ไม่จริงไม่จริง เป็นราคาที่จับต้องได้ โซนแรกที่จะไปก็คือเครื่องครัวและเครื่องใช้ไฟฟ้าตามมาครับ นี่นี่โซนเครื่องครัวมาละ <laughs> นิวไม่หิวเป๊กนี่เลยหิวจะบ้าเหรอเขาก็มีแบบกิจกรรมพิเศษจะมีการโชว์ทำอาหารจากเครื่องครัวที่เขาขายเหมือนกัน โอ้โหทำได้มากกว่าหม้อทอดมากถึง สิบหก ฟังก์ชัน กรอบอร่อยลดไขมันสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยดีเหมาะสำหรับคุณแม่มาก คือไม่อยากให้คุณแม่กินน้ำมันเยอะเลยอ่ะ ฉะนั้นพวก product ต่างๆเกี่ยวกับเครื่องครัวก็สำคัญ คือจะให้มันค้างอยู่ในหม้ออย่างเงี้ยเหรอ แล้วแล้วมันเสียดายนะ มันเสียดายนะ ให้มันมาค้างอยู่ในกระเพาะผมดีกว่า อ่า ฝากฝากทำก่อน เดี๋ยวผมไปดูเครื่องครัวในแถวนี้ก่อน เพราะอันนั้นน่าสนใจมากเลย Le Creuset เนี่ยนี่คือเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศส มีอายุมาร้อยกว่าปีแล้วสำหรับแบรนด์เนี้ย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนี่คือแบรนด์ในตำนาน คือเหล็กหล่อของจริงที่เลือกเพราะอะไร เพราะหล่อไง เพราะหล่อเหมือนกันไง <laughs> หยอกหยอกเหล็กหล่อเนี่ยก็คือจะทนทาน มันมีตัวโมที่มันหล่อมาโดยเฉพาะของตัวรุ่นแต่ละรุ่นเท่านั้น ฉะนั้นงานก๊อปงานอะไรมันยากมาก และตอนนี้คือเขาทำให้เหมาะกับยุคสมัยดูสีดิ มีให้เลือกมากมาย Le Creuset ดูดิ ด้ามจับก็ดีไซน์เป็นดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วมีลายกระต่ายเปิดมาน่ารัก โอ้โห สวย มีเรื่องราว มี story แบบนี้ ครบครัน จัดไป มีหม้อก็ต้องมีมีด <laughs> มีดแบรนด์นี้ดีมาก Zwilling Zwilling เนี่ยก็คือมีโลโก้ที่เป็นตุ๊กตาคู่ใช่ป่ะ เป็นแบรนด์เยอรมัน อายุเกือบ สามร้อย กว่าปีแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นตำนานเหมือนกัน ของดีมาก แต่ตอนนี้ Zwilling เขามีสายสีสันเพิ่มเติมเข้ามา นี่เป็น colorful มากขึ้น แต่ไม่ได้ดีแค่สีนะ คือวัสดุเนี่ยยังเป็น stainless steel satin ด้วย แข็งแรงทนทาน เมื่อกี้หม้อสีชมพู เหมือนกันชมพูตุ่นๆด้วยไม่ได้แป่นเกินไปลงตัว อุ้ยราคาก็ดีดีห้างเซ็นทรัลก็คือเหมือนแบบจะมีโปรโมชั่นตลอดเวลาทุกช่วงอยู่แล้วทุก season อยู่แล้ว ก็มีหลากหลายแบรนด์เหมือนกันนะ ที่ราคาเข้าถึงง่ายแล้วก็จับต้องได้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยมันต้องโดนหวานๆเพิ่ม colorful แบบพาสเทลแบบ soft ๆที่บ้าน อ่าอ่าเครื่องชงกาแฟสานฝันใคร ไม่ได้สานฝันแม่บ้านนี่สานฝันพ่อบ้าน นิวชอบกินกาแฟมาก แต่ตอนนี้เขาเหมือนท้องแล้วงดกาแฟ ฉะนั้นถามว่ามาทำไมสนอง need พ่อบ้านเผื่อไปแคมปิ้ง camping เราก็เลยมาดูที่แบรนด์บิลเลติซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น moka pot แบบนี้ที่เป็นแบบกาแบบนี้ แต่ตอนนี้เขา up level เป็นแบบดีไซน์เพิ่มดีไซน์ให้มันโค้งมนเป็นแบบ Brikka เข้ามา และยังเพิ่มเวลเข้าไปในเรื่องสีสันด้วย สมัยก่อนถ้าเป็นคลาสสิก original จะเป็นอย่างนี้เลย เงินเงินดูอลูสแตนเลสแบบเนี้ยเท่ๆ แต่ตอนนี้แล้วก็ซื้อแต่สีชมพูก็ให้ร่มเป็นสีชมพูกันไปแล้วกัน สีชมพูมาจากสีแดงและสีขาวทำให้เกิดความอ่อนไหวและก็ปราณีตแล้วคิดถึงภรรยาตลอดเวลา มา จานครับ จานมาแล้ว <laughs> นั่นอาจารย์ แต่เนี่ยจานเต็มไปหมดเลย หลากหลายมาก หลากหลายแล้วก็ดูหรูหราหรูหราแต่ว่าราคาจับต้องได้ด้วย จานชามแก้ว ถ้าจานเนี่ยที่มาจากเซรามิก เราก็จะมี trick ในการเลือกจานเซรามิกหน่อย เขาบอกว่าถ้าเซรามิกที่ดีต้องมีน้ำหนักเบา ซึ่งจานนี้เบามาก และเสียงดังกังวาน เวลาที่เราเคาะที่ตรงขอบ อืม จานหรือระฆังนี้ เวลาที่เราไม่มีไอเดียคิดไม่ออกว่าเราจะจัดโต๊ะอาหารยังไง ที่นี่เขามี display ให้เราดูเหมือนกันว่า เราอยากจะมีไอเดียในการจัดโต๊ะอาหารยังไงบ้างไปโซนอื่นกันต่อ นี่ไง สัมผัสนี้ สัมผัสที่คุ้นเคย นี่คือแบรนด์ที่ใช้กับนิวมานานมาก สัมผัสที่คุ้นเคย นุ่ม ละมุน เย็น แล้วคือเวลาที่นอนแล้วมันสบายอ่ะ ใช้แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ผมชอบเนี้ย แล้วตอนนี้มันมีลายใหม่ๆมาแล้วด้วย แล้วก็มีสีสันให้เลือกหลากหลาย ฉะนั้นผ้าปูที่นอนดีๆ เหมาะที่พ่อบ้านจะเอาใจแม่บ้านมากครับ <laughs> สบายจริง อยากจะยึดเมียใช้เลยอ่ะ มันเป็นแบบหมอนเลขเก้าใช่ป่ะ เพิ่งเคยลองนะ มันมีที่หนุนหัว พอแบบรู้สึกว่ามันรองรับหลังแล้วเหมือนมีใครโอบกอดเราอยู่จากด้านหลังอ่ะ แล้วรู้สึกว่ามันปลอดภัยและอบอุ่นอ่ะ แล้วก็มีที่พาดขาเนี่ย ครบจบสบายเลย เฮ้ย แนะนำให้คุณภรรยาได้มีความสุข จัดไป ยัง ยัง ยังนอนไม่เลิก <laughs> ไม่งั้นซื้อโซฟาตรงคอนเซปต์ CentralAllTheDreams สานฝันให้กับผม เพราะว่าเราอยากได้โซฟาที่มันลงตัว มันนอนได้เลย มันแบบเหมือนเป็นโซฟาดูดวิญญาณ จำเป็นต้องเป็นโซฟาที่นอนยาวได้ ดูหนังได้ กินข้าวได้ เป็นโซฟาที่มันพับตรงกลางได้ แล้วก็จะแอบกินตรงนี้ได้เลยที่เป็นเหมือนโต๊ะ หรือถ้าจะมีน้ำเก๊กฮวยสักนิดนึงค่อยๆจิบ แล้วก็มาคู่กับป๊อปคอร์น อย่างเพลิน เอนนอนได้ รองรับสรีระ และเบาะอย่างนุ่ม โอ้ยรูดการ์ดอีกแล้ว ไปดีกว่า เดี๋ยวจะโดนดูด ไปโซนต่อไป อโรมาเทอราปีก็เป็นส่วนสำคัญสำหรับบ้านมาก ปรับ mood tone เลือกกลิ่นที่ชอบเนี่ย มันจะสามารถสร้างบ้านที่ใช่ได้นะ กลิ่นมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยมี home ambient ที่ดีได้ แล้วก็มีความสุขได้ บรรยากาศมันก็ทำให้ผ่อนคลาย เขาจะได้หอมขึ้นมา แล้วก็อยากหอมเรา เห็นไง จะชอบแพ็กเกจนะ แพ็กเกจดีมากเลยอะด้วยโทนสีแบบขาวน้ำเงิน มันดูแบบหรูหราแบบ Oriental ชอบชอบชอบ แล้วดูแบบโทนมันสีขาวแบบ มันดูหรูหราแบบเรียบๆอะชอบมาก เอ้ยนี่ใครให้เล่นเนี่ย โอ้ยเผลอเลย เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไง ดีดีจริง ตอนนี้อยู่ที่โซน Smart Living ครับ ฉะนั้นถ้าจะทำให้ภรรยาคุณสะดวกสบาย เราก็จะสบายไปด้วย สั่งผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ เดี๋ยวนี้สั่งได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น digital door lock ประตูนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานา และแน่นอนถ้าเราอยากอยู่ที่ใช่ specspace เนี่ย เราก็แพ้เรื่องดีไซน์ซะด้วย หัวใจก็เลยว้าวุ่นเลย ดูดิ ความล้ำขนาดนี้นี่คือเครื่องฟอกอากาศที่มีพัดลมอยู่ในตัวด้วย ดีไซน์อย่างกับอยู่กับดาวอังคารน่ะ โห อย่างล้ำ สามารถหาพวก Product แบบนี้ไปสร้างความล้ำในบ้านได้ หรือจะเป็นนี่ นี่คือโคมไฟที่ปรับตามแสงธรรมชาติได้ ให้เหมาะสมกับช่วงเวลาตอนนั้นได้ โอ้โห ช่วงที่มันมืดๆมาก เขาก็จะปรับมาให้มันพอดีพอดีแบบนัวๆ ให้มันดีกับตา แล้วก็ดีต่อใจด้วย โอ้โห จะอ่านหนังสือให้มันยิงเฉพาะจุดก็ได้ หรือให้ตัวโคมไฟสุดล้ำเนี่ยกระจายแสงพับ โอ้โห แบบนี้ไม่ต้องสื่อ จากอ่านหนังสือมาอ่านใจกับภรรยา ว้าว ไม่ใช่ การขโมย ไม่ได้เป็นขโมย โอ้โห story ก็เหมือนโดนป้ายยาแล้วอ่ะเขาบอกว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยคือนักวิทยาศาสตร์นาซาแล้วสร้างเตียงเพื่อให้ลดแรงกดทับสำหรับนักบินอวกาศ ขณะทะยานไปสู่อวกาศ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น เตียงก็จะยวบแล้วก็ว้าวไปตามสรีระของผู้ที่ทิ้งตัวลงนอนเนี่ย เตียงดูดวิญญาณของจริง พร้อมจะฟุบแล้วก็ฝันไปแล้วล่ะ อย่าลืมมาทำฝันให้เป็นจริงได้ที่ห้างเซ็นทรัลครับ เพราะตอนนี้เนี่ยห้างเซ็นทรัลเนี่ยเขามีแคมเปญดีๆ ให้คุณไม่ลืมความฝันของตัวคุณเอง กับแคมเปญ CentralAllTheDreams ขอชวนให้ทุกคนเนี่ยมาหาแรงบันดาลใจมาหาไอเทมต่างๆ จากแบรนด์ชั้นนำแล้วก็แบรนด์ Exclusive Only at Central นะครับ ง่ายนิดเดียวเติมเต็มความฝันให้ตัวคุณแล้วก็บ้านของคุณเองด้วยนะครับ มากันได้นะครับที่แผนกบ้านและเครื่องใช้ไฟฟ้าห้างเซ็นทรัลทุกสาขาพิเศษตลอดเดือนกันยาถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็จะมีดีลแล้วก็มีกิจกรรมมากมายเลย ซึ่งวันนี้ specspace เนี่ยก็มาอยู่ที่ใช่แล้ว แล้วก็มาสเปคของดีๆ เพื่อจะได้มีบ้านที่ชอบ ฉะนั้นใครที่ว่างก็มาช้อปปิ้งกันสเปคของดีๆ ที่ห้างเซ็นทรัลกันได้ทุกสาขานะครับ และครั้งหน้า specspace จะไปที่ไหนอีกคอยติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย กลับบ้านก่อน เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย